สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซอง TL Channel หรือว่าส่วนแบร์ไลื้อนนั่นเองพี่น้องวิดีโอนี้เราจะมาเว้าถึงการดูแลหักษาลากาการสักยาทายพญ,ญาตปินปัวให้แบสุขภาพแข็งแรงกินเก่งตุ้ยพีดีงามบอบเจ็บบอป่วยง่ายเนาะแบบเบื้องตน้นนะให้ ทานทานได้เอาไปปรับไซหรือว่าไปมุ่นไซนำการเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ถือว่าเขาจะเอาประสบการณ์ข้องเขามาเล่าให้ทานฟังเลยเนาะปอกเปลือกเลยพี่น้องบววงเรื่องวีา่านะวีซ่าแบแบ่งปันกันข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่เขา,าไซมาเนาะก็ถือว่าได้พ้นพอสมควรสังเกตแต่แบะเขาเนาะ แบพวกเขาจะบอ่อได้กลิ่นมดมือแต่ตุ้ยผพีดีงามเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็บอ่อหมักเจ็บมักป่วยกินหญ้าเก่งพี่น้องขนาดว่าหญ้าบม่มีแห้งแรงสมควรแต่แบเขาก็บอ่อได้เลือกบอ่อได้หิบอ่อได้หานอาหารการกินเนาะเพราะว่าเขามีเทคนิคในการเบิ้งแรงดูเบิ้งแรงเบิ้งแยงดูแลได้เบื้องต้นพี่น้อง ลีนผันกันขอโทษเจ็บศพหน่อยหนึงนะ่งเนาะเบาก็ลีนผันกันไปละพี่น้องเอ้ยโอเคเอาเข้ามาเริ่มกันเลยพี่น้องอ่าอนลักลักเลยเนาะข้าพเจ้าอยากให้ทานนั้นได้ทายพญาตแบะพี่น้องอันที่หนึ่งเลยทายพญาต์ยาส่วนยาทายพญาต์ท่านเขากะ ใช้เป็นยาไอเวอร์แมนะ็กเนาะไอเวอร์แม็กเอฟหรือว่าไอเวอร์แม็กจินเนาะก็ได้คือกันสักเขา,าผิวดั้งเนาะหรือผิวนั่งทุกๆสามสี่เดือนก็ได้พี่น้องบ่มีปนะัญหาเนาะตัวนี้ก็แล้วแต่ว่าทานเลี้ยงแบบได้การทักว่าเลี้ยงคั่งปล่อยใส่สวนหญ้านี่ก็ ถ่ายให้มันทีเขาได้นึงก็ได้เนาะถือว่าเรือว่าทานปลอยแบบธรรมชาตินี่ก็ถ่ายห่างๆก็ได้สี่ห้าเดือนถ่ายเท่านึงก็ได้บ่มีปนะัญห้าเนาะแต่ว่าต้องถ่ายพี่น้องเนาะอันนั้นถือวัอนทีหนึ่งอันทีซ่องมาเนาะหลังจากถ่ายพญาตแล้วเป็นไปได้ยากให้ทานเอาอยาบำรุงมาสักแบเนาะทุกๆครั้งหลังจากถ่ายพญาตนะิเนาะเพราะว่าแบนี่มันก็ต้องกัน บาดบำรุงคือกันพี่น้องอยาบํารุงสนิทบํารุงเนาะแนวได้ก็ได้หรือว่าเขาจะแนะนำที่ว่าเขาใส่อยู่ก็ได้เนาะเขาใส่อยู่เมนคาโตซานเนาะสากไปโลดเขากามสิ้นเนาะอันนั้นคืออันที่สองอันที่สามมาพี่น้องอวัคซีนเนาะเป็นวัคซีน การปักเป่อยลงเล็บอันนี้การบไรด้สักที่มันได้ดอกทุกๆ6เดือนพี่น้องหรือว่าปีหนึ่งสองครั้งเนาะสักเข้าการซีนเลยเนาะตัวนี้สำคัญคือกันเนานะสักเข้าไปลดอ่านที่4ีพี่น้องทายพญาตเม็ดเลือดนี่ก็สำคัญเ้อพี่น้องเด้อพญาตเม็ดเลือด ปกติแล้วมันก็มียาปัวแล้วก็ยาสักเนาะไทยพญาตเม็ดเลือดเอาเอาสซยูเมนยาเบอร์นิวเนาะตัวนี้เลยเนาะอันนี้ก็ทุกๆ6เดือนคือกันพี่น้องปีนึงซ่องเทือ่อจำเป็นต้องสักไา่ก็ได้เนาะปล่ยตนต้นนาสักเข้าไปเนาะ ถือว่ายา,าซ้ำซีชนิดนี้ก็เป็นยาที่ว่าสําคัญเนาะปินปัวไปในตัวแล้วก็บ,บําลงไปพร้อมพี่น้องกันทาว่าทานเฮดได้ซํานี้นี่คิดว่าโอเคแล้วพี่น้องเลี้ยงแบร์นี่เนาะถือว่าผ่านแล้ววันนี้แบบปินปัวอื่นๆนี่ก็ตังหากเนาะบันนั้นเราจะลงไปเรื่อยๆพี่น้อง ู้ได้สนใจตัวได้กระถ่ำกันเข้ามาเนาะกะลักลักกระสิบประมาณนี้แหละที่ว่าเฮาหักซ่าเบื้องเบื้องตนเนาะเป็นปู่หักซ่าดูแลอันนี้เป็นวิธีการเบื้องแยงดูแลแบะเบื้องต้นสิซสะแล้วเรื่องอาหารนี่เขาสำคัญเนาะหลังจากทานทายพญาิศักยาบำรุงแบะแข็งแห้งแล้วแน่นอนแบะนี่มันจะบ่เกหญ้าเนาะมันกินแบบนี้เลย ้าสันส้นๆกินคืองวคือควายนี่เราพี่น้องแหนดินเลมเนาะก่อนหน้านั้นเห่าโบเฮตตาตลางกันทายพญาติหรือว่าสักยาบำรุงมันยังต่างๆเนาะแบนี้อาจจะบอกินยาเก่งกว่าได้บางเธอนี้กินเก่งกินอิม่มท้องเบ่งทุกมือเนอะาะท้องนี่ตึงทุกมือแต่ว่าบอ้วนโบ,บตุย้ย แล้วก็บบางโตนี่ก็บเบื่ออาหารอีกเนาะอันนั้นมันน่าจะเนืองมาจากแม่ท้องหรือว่าพญาตพี่น้องหรือว่าเห็ดมัดไม่ยังต่างๆนี่ก็มีพ่นเสียคือกันเนาะแล้วอีกอย่างหนึง่งอ่าที่ข้าพเจ้าได้ลงคลิปไปก่อนๆฮนะเนาะให้ทานไปคนเบ่งว่าวิธีเห็ดน้ำมักเนาะน้ำมักสีวาภาพันหละพี่น้องน้ำมัก เครือข้าวอเนาะที่ว่าขา้า,ขาพาเจ้าลงคลิปไปก่อนหน้านัวิธีการเห็ดน้ำมักน้ำมักตัวนี้ก็สำคัญทานสามารถเอาใส่น้ำให้แบะกินทุกวันเลยพี่น้องทุกมื้อทุกวันเลยขันทากวายันแบะฮั่นบางตัวมันอาจจะบก,กินน้ำเนาะทานกับโดนๆได,ด,ด,ด้กับเอากอ,กอกปากได้เลยน้ำมักขนาดน้ำมักมักหนอเครือข้าวฮอเาอนาะมันก็มีไล่ ส่วนปสมเนาะที่ข้าพเจ้าซ่อนวิธีเฮ็ดแล้วก็ลงคลิปไปฮั่นเนาะให้ทานไปคนเบิง้งทานได้สนใจก็ได้การสิประมาณน,นี้แหละการเบิ้งแยงดูแลแบะเบื้องต้นเนาะพี่น้องเนาะโดยเฉพาะบนยูบนกินนี่ก็ต้องสะอาดแดดเนาะบ่แมณนว่าคอคันจะเปื่อนปล่อยปะาละาเลยเนาะบางครั้งข้าพเจ้าก็ไปเยี่ยมยามหลายๆฟาร์มที่ว่าเป็นฟาร์มใหญ่หนึงหั่น ก็ที่ว่าการบัวระบาดหักษาบวัวจะเป็นบอลยูเป็นคอกเนาะก็ที่ว่าสะอาดได้มาตรท่านเนาะแต่ว่ามานี้ประชาชนที่เลี้ยงแบบประทมประท่ะานนะเนาะแบบทั่วไปท่นคอกบางคนนี่ที่ว่าบบผานพี่น้องข้าพระเจ้าเข้าไปเนาะเข้าไปกับ ไลายลายคนกับมาท่ามาเนาะหลังจากเขาแนะนำว่าเขาเลี้ยงแบร์แนได้เนวได้ฮะนะไล่โต,โตเติบแล้วก็มีจักโตมันขาเจ้ากันสนใจเนาะท่ามวาวิธีเลี้ยงเห็ดยังได้มันคือแพะปานนั้นเขาก็อธิบายไปตามนั้นแหละพี่น้องเพิ่นก็เลยว่าสนใจเนาะเพราะว่าเขาเจ้าหันเลี้ยงแบร์ส่วนใหญ่หัน มักเจ็บมักป่วยทองอืดทองเบงบางโตกรตาคุ้นเนาะตาเป็นซี่ข้าวๆนั่นแหละตาบบเห็นหุงตาบอดอนบัดข้าพระเจ้าไปเบึงคอกข้าเจ้าหันบอดพี่น้องอแแบบมักตาคุ้นเจ็บตาน้ำตาย้อยบางโตกรตาบอดเนาะบบเห็นอันนั้นถือว่าเป็นน้ำคอกพี่น้อง อาอขีอ้ายเงี้ยวเนาะเงี้ยวนี่มันจะมีแก๊สมีมีอย่างเนาะขึ้นมาเข้าตามันเห็นให้ตาบอดได้เห็นให้ตาคุ้นตาเข้าได้พี่น้องฉะนั้นคอกนี่ถือว่าสําคัญเลยเนาะต้องได้อนามทกวัดทุกมือกระแหงดีเนาะเราบาให้ตามเกินไปให้อายขี้ายเงี้ยวมันมาเข้าตามันบ่มีแต่ตาเนาะตัวนี้มันก็มีผลกระทบไปทาง ระบบให้ใจแบ้คือกันเนาะเป็นตับเป็นปอดบอกไว้เนีงเนาะคือคนก็คือกันอยู่บนบ่ปอดปงบนอัพบนคิวบนเม่นแน่นอนแล้ะเนาะการเจ็บการป่วยนี่ก็เกิดขึ้นได้แน่นอนพี่น้องเอ้ยกาสิประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเบื้องตน้นการดูแลหักษ่าแบ้แบบง่ายง่ายแต่ว่าต้องเหตุให้ทึกวิถีพี่น้อง ง่ายๆเนาะคือพระคาพระเจ้าเว้ามาใส่ยากับบ่ไดย้ยุงยากยังแล้วกับบ่ได้ซับสอนอยังเนาะมีแต่ายาสามสี่ห้าสนิทเนาะที่ว่าใส่กับิีประบาณน,นั่นแหละเนะาะหากทานได้อย่างบอกเข้าใจหรือว่าบบหูตัวยาตัวได้ตัวได้ไดไดเนาะหรือว่าใส่ ปริมาณซ้ำได้สักแบบได้ก็สามารถอคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยพี่น้องเฮายินดีให้คำปรึกษานะหรือว่าสิติดตห้าเห่าก็ได้นะเฮายินดีปรึกษาได้หรือว่าทานได้กำลังเลี้ยงแบในจำนวนหลายหรือว่าบไลก็ได้นะในจำนวนประมาณหนึ่งเนาะที่ว่าต้องการตลาด บบมีบอนขายกับปรึกษาเขาได้พี่น้องหรือว่าทานยากให้เขาลงไปเนาะฟาร์มค้องทานไปรีวิวเกี่ยวกับแบรนด์นี่แหละพี่น้องกัสามารถติดต่อมาได้เนาเขาสามารถรีวิวให้ฟรีฟรีพี่น้องบบมี่ายยังเขาไปรีวิวลง youtube เอาอเบอร์โทรเบอร์ติดตอ่อ ลง y u t u b e นี่ฮาปหองว่าได้ฆ่ายแน่นอ,นอนเนาะแบร์เนาะก่อนหน้าน,นั้นเขาก็คิดยากอยู่เนาะเรื่องการตลาดหรือว่าเสียวไปค่ายอยู่ใส่เนะาะทักหนีไล่มาเนาะข้าพเจ้าก็ซอกทุกวิธีทางเนาะทางซองทางาโซเชียลนี่แหละเนาะก็ลงไปทาง y u t u b e ทาง TikTok ทาง Facebook กั หรือว่าไปห้าพอค่าคนกลางหรือว่าบอลอกท่านโดยกงเนาะตลาดท่านโดยกงก็ถือว่าบบมีบัญห้าตอนนี้นะเรื่องการสิค่ายแบออกเนาะขคแต่มีแบเท่านั้นแหละตอนนี้ที่ว่าบพอโอเคก็สีประมาณนี้เลยเนาะก็จบคลิปไปเพียงสัมีก่อนพี่น้องยังได้ก็ขอมาขอบใจอีกเท่านึงเนาะที่ติดตามเลยครับสมคลิปเขามาโดยตลอดพี่น้องเอ้ย จังได้ก็ยากลืมกดไลค์กด u u s s c r i b e นะหรือว่าแชร์คลิปนี้ออกไปพี่น้องเพื่อเป็นกำลังแหงกำลังใจให้เขาได้เหตุคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะโอเคเจอกันคลิปต่อไปสบายดี